พิมพ์ซื้อตั๋วแค่หนึ่งท่าน อิหยังคือได้อันแม่งอันนี้ตั้งสองอันแฮะ ซื้อตั๋วสิบเก้าบาท เพิ่นทอนมาหนึ่งเหรียญ เอาไปทำ คูคตทางขึ้น เดี๋ยวถ้ามีเวลาจังสิพามานั่งเนาะ บ่จักคนรถไฟฟ้าไฟเฟ้อดอก <laughs> น้องสาวอะ ทางเขา เอ็น สองสี่ จำหน่ายตั๋ว มาฮอดสถานีคูคตแหละดีหลายพี่น้อง ยังเดินทางฟรีอยู่พิมก็บ่ต้องเสียเงินเนาะ เสียแค่อันค่าแท็กซี่ที่มาจากเพื่อนน้องเนื่องจากว่าถ้านั่งรถเมล์ก็ป่านนี้พิมก็คือสิบ่ได้ออกมา รถติด <laughs> และอีกอย่างมันช้านะ ก็เลยตัดสินใจ ยอมเสียเงินร้อยบาทมานั่ง ลงที่สถานีคูคตแต่สถานีนี้ ยังนั่งฟรีอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปลงหมอหมอชิดนั่งฟรีไปหอดหมอชิด ดีบ่เปลืองเงินเลย <laughs> มาแล้ว ติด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  หอดรถไฟฟ้าแล้วมีแห้ง
มาเขาบอกว่าอย่าง
สถานีต่อไปหมอชิด
ไฟเซอร์แล้วถ้าไฟเซอร์มัน
โอ้ยามแลง โอ้ คือบ่มีรถเนี่ย
แต่คือในในอันเนี้ย มันนัดกูอะมันนัดกูวันที่สิบแปดกูก็เลยงง
สวยงาม
ว่ากูควรจะนี่ยังไง
Entering the B T S SkyTrain system.
แต่แบบ
Please keep your mask on throughout your journey.
กูไปฉีดเข็มที่สามอะ
Maintain a safe distance while standing or sitting and
ไอ้
ก็มัน ไม่รู้ว่าอะไรนะเขาบอกว่าแนะนำว่าควรเป็นอย่างนั้นนะก็คือแบบว่าเพราะอย่างน้อยมันก็แบบเหมือนมีภูมิแบบถ้าไปฉีดมันก็เกินไปแล้ว อาจจะแบบถ้าภูมิเยอะเกินไปมันอาจจะไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เออแล้วแล้วกูก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบเขามาหาเข็ม
บรรยากาศยามแลง
กูยังไม่แน่ใจ แน่นะแม่ไหนวะ
หมอชิต
คือพาโดนแม่ไปเที่ยว คือกูลงความของไอ้ปลาย
รถจอดเต็มอะหยะอยู่
แต่เหมือนอยู่ในความหวังที่จะกลับแต่ก็แอบอยากไป
Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
สบายดี สวัสดีค่ะ มาฮอดสถานีหมอชิตแล้วพี่น้อง งามขนาดเลย บรรยากาศยามแลง ฝั่งสวนจตุจักรหันต้นไม้อันเริ่มดอกเลย นางพญาเสือโคร่งอ่ะ สีชมพูอะพี่น้อง พุ่นแมงบ่งไปถ่ายอยู่พุ่น พูนสถานีกลางบางซื่ออยู่พุ่น ฝั่งจตุจักร พุ่นมาแล้วขบวน นำกลมาอีกขบวนหนึ่ง แมงบง <laughs> เบิ่งตามันน่ะ มาแล้วขบวนตะกี้นี่ สวนจตุจักรฝั่งนะ ต้นพญาเสือโคร่งฝั่งนี่บ่ทันได้ออก แต่พิมพ์เห็นต้นหนึ่งพูนมันออกสีชมพู พระอาทิตย์ตกดินงามงาม ถนนพหลโยธิน บ่มีสายไฟ เรียบร้อยมา เวลาเข้าไปยาง อยู่สวน เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักร บ่ค่อยย่างเขาไปเบิ่งจักเทื่อแหม ออกกำลังกายยามแลง มาถ่ายภาพ สะอาดสะอ้างพี่น้องสวนบ้านเพิ่นเนี่ย มีน้ำพุหม้องกลาง เดี๋ยวบัดต้นนางพญาเสือโคร่งมันดอกแล้วมันร่วงลงมางามงามในสวน แต่ยังบ่ค่อยเข้านะ ไปละ ภายในมีขายอาหารด้วย ขายเสื้อผ้า พิมพ์ซื้อตั๋วแค่หนึ่งท่าน อิหยังคือได้อันแม่งอันนี้ตั้งสองอันแฮะ ซื้อตั๋วสิบเก้าบาท เพิ่นทอนมาหนึ่งเหรียญ เอาไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนเอาไปคืน เอ้า ได้แล้วบัด ไปคืนเพิ่นละอันหนึ่ง ตู้ที่หนึ่ง เอาสิไป บางซื่อ มาทางพี่
กรุณาแจ้งพนักงานสถานี
คนหลายฮึ
ขอบคุณครับ Attention please. We request the cooperation of all passengers. Do not leave your belongings unattended. Please notify any M R T staff immediately.
พิมพ์นั่งรถไฟสามสีสามสายเด้อเพื่อสิไปฮอดเฮือนนี่ นี่สายที่สองนะ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดิน ลงมาจาก บี ที เอส หมอชิด เราก็สิไปต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อกลับบ้าน
ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อและเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงออกทางด้านนี้ครับ
ฟ้าสายสีแดง มาทางนี้
ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อและเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงออกทางด้านนี้ครับ ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบาง
เราสิไปย่างทางอุโมงค์ที่จะไปสถานีกลางบางซื่อ นี่เป็น สถานีรถไฟฟ้า แห่งที่สองเพราะว่า พิมพ์นางจากหมอชิด บี ที เอส มาลงจตุจักร ก็ไปต่อ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรมาลงบางซื่อจากบางซื่อ เฮาก็สินั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง บี ที เอส สิกลับบ้านตลิ่งชัน คือใส่ใส่รถ สาม สามยี่ห้อ <laughs> สามขบวน รถไฟ บี ที เอส สายสุขุมวิทหนึ่งแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน สามสายไฟฟ้าสายสีแดงจากสีหอดเพื่อน โอ้ย ต่อหลายเที่ยว แต่ว่าก็ดีเพราะว่าเมื่อก่อนในต่อบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวนี้ต่อเป็นละไปไสมาไสกะฮู้เรื่องฮู้ราวนำหมู่ละ แต่กี้นั่นบ่ฮู้เรื่องแต่ว่า พี่สาวนะพี่วริวรรณเพิ่นบอกให้พิมพ์ไปทางนี้ไปทางนี้ ลองดูเดี๋ยวก็เก่งก็ก็เก่งจริงๆนะ <laughs> หยองตัวเอง <laughs> เอ่อทางเขา อุโมงค์ทางไหนน้อ ลิฟต์ก็มี นี่แหละที่บอกว่าอุโมงค์เจ็ดร้อยพี่น้อง <sighs> เพื่อสิไปฮอด สถานี กลางบางซื่อ โอ้ย โอ้ย เว้าไปนำย่างไปนำ หายใจบ่ออก โอ้ย แล้วก็มี พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่เพิ่นแนะนำพิมพ์ตั้งแต่กี้แต่ก่อนที่พิมพ์นั่งรถไฟบ่เป็นพู้นน่ะบ่ฮู้ว่าสายหยังสายหยังปึกแท้ปึกว่าเราบ่เคยนั่งเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ฮู้คิดออกแล้วว่าเอสายนี้มันต้องเชื่อมกับหม้องนี้สายนั้นมันต้องเชื่อมกับหม้องนั้นเราสิกลับบ้านใดแนวใดเราต้องคิดก่อน ก็ก็โอเคไปได้ <laughs> ตลิ่งชันก็ไปทางขวาพี่น้อง รังสิตก็นี่สายนี่ บ้านพิมพ์ไปทางนี้เด้อ ทางขวา ฮอดสถานีกลางบางซื่อและจุดศูนย์รวมแมงบงแล้วพี่น้อง ถึงจุดศูนย์รวมแมงบงเลย คือคลิปนี้พิมพ์ก็ต่อจากคลิปที่ว่าไปหาน้องมาเนาะเนื่องจากว่าเราผ่านเส้นทางหลายก็เลยถ่ายไว้ เพื่อได้ออกมาก็ได้ได้หลายคลิปก็ใครแน่เพราะว่าเพื่อสิได้ออกมาก็ยุ่งยากคือกัน <laughs> โอ้ย ตั๋ว หม้องนี้ ซื้อตั๋วก่อนเนาะ กลับบ้านกลับซอง ปลายทางพีละ ตลิ่งชันพุ่นล่ะสามสิบห้าบาท ไปฮอดเอ้ยไปสุดสายเลย ติ้ง ทอนมาห้าบาทแต่นี้ นี่บางซื่อตลิ่งชัน บ่เห็นคนนะ ขึ้นทางนี่ชานชาลาเก้า ในเมื่อเราไปเป็นนะมันก็บ่ได้ย้านเด้พี่น้องไป ง่าย แต่กี้ในย้านขึ้นบันไดเลื่อนก็ยัง ย้านย้าน รถไฟฟ้าไปตลิ่งชันมาทางเนี่ยอันนี้เขาสแปร์ไว้ซื่อๆ เทื่อหน้าหั้นถ้าว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เก็บเงินหั้นเรามานั่งสิไปหาน้องหั้นนั่งจาก
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัย
ตลิ่งชันมาลงบางซื่อจากบางซื่อก็นั่ง
กรุณาอย่าขบวนรถไฟอย่างสิ้น
จตุจักรสิบเก้าบาทแล้วไปขึ้นหมอชิตไปฮอดคูคตเลยฟรี
ขอบคุณค่ะ Attention please.
แล้วก็จั่งต่อรถเมล์เข้าไปลำลูกกาสะดวกสบายกว่า
For your safety, please stand behind the rail.
มาแล้วมาแล้วลูกสาว น้องหนูแดง สายสุดท้ายที่พิมพ์สินั่งเมื่อฮอดเรือนก็คือสายสีแดง แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดอีหลีเดะต้องไปนั่งมอเตอร์ไซค์ออกมานอกถนนแล้วก็นั่งรถเมล์เข้า หลายต่อ <laughs> สำหรับคลิปที่สองที่มาต่อจาก เอ่อหมอชิตมาแต่คูคตพิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง <laughs> เที่ยวหน้าสิพาน้องไปนั่งเพิ่นบ่เคยนั่ง เที่ยวนี้มามามาสายบ่ได้นั่งดอกเพราะว่าใช้เวลาเนาะ มันบ่พอพิมพ์กับข้าวเมือเรือนย้านมันค่ำมันมืดหั้นนะ ไปละบ๊ายบาย